มันเป็นยังไงมึงตัดสินอย่างนี้มึงใช้ไม่ได้
ค่ะ
พวกมึงทั้งหลายศาลทุกตัวมึงต้องมาลงเลือกตั้ง มึงต้องมาจากมือกู
ค่ะ
ไม่ใช่มาแต่งตั้งโดยคมช.คมชั่วหรือไอ้อำมาตย์ที่มันวงการมาหมดอันนี้มันหมดยุคหมดสมัยแล้วมึงรู้ไหมไอ้กปการของเราเนี่ยสภาประชาชนของเราหรือองค์กรสภาประชาชนของเราเนี่ยคือผู้ยิ่งใหญ่สามารถที่จะวงการพวกมึงหรือเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยไม่ได้แล้ว เพราะมันสิ้นยุคของพวกมึงแล้ว ดังนั้นสรุปตรงนี้คือเดี๋ยวน้องติ๋มสรุปต่อเลยนะ
ค่ะ
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่
เปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยเดี๋ยวเรียกว่าเชงเนี่ยภาษาอังกฤษก็เรียก change หรือเปล่า ฮะ
Change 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 change
เอาสรุปตรงนี้เลยไม่อยากจะตัดจริตพูดภาษาอังกฤษเพราะความรู้ต่ำนะแล้วให้น้องติ๋ม
ค่ะ โอ้โห <laughs>
สรุปเลย
พี่ ความรู้ต่ำพี่ก็ต้องเขย่งดิ
เดี๋ยวจะโดนไม่เดียวดูโทรศัพท์ให้ดีว่ามันพลาดหรือเปล่า
จะได้สูง จะได้สูงอะถ้าพี่ยืนเตี้ยมันก็เตี้ยความรู้ต่ำ
ถ้าโทรศัพท์พลาดนะเดี๋ยวจะโดนไม่เลียวไม่สาวน้อยติดแม่อย่าให้พลาดสำคัญมากโทรศัพท์เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและน้องติ๋มสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ก็คือ นะ นายมีชัยฤชุพันธ์เนี่ยรู้ดีว่าตัวบทกฎหมายหรือการที่ร่าง กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับ50เนี่ย ฉบับปี2550เนี่ย เขาเรียกรัฐธรรมนูญนะที่พวกเราเรียกกันเสมอว่า มันมีอะไรเนี่ยแฝง วางหลุมพรางกับดักไว้สารพัด เอื้อต่อองค์กรอิสระทุกๆองค์กร แล้วก็เป็นอะไรที่รู้ดีไปหมดว่าจะตั้งคณะกรรมการชุดนี้เรียกว่ากกต.ชุดนี้เรียกว่าคตส.ชุดนี้เรียกว่า กสม.ชุดนี้เรียกว่าปปช.อุ้ยสารพัดไปหมด เก่งจริงๆและเสนอผ่านฉลุยหมดภูมิใจมากบ้านเมืองนี้แทบจะวิบัติ บ้านเมืองไม่มีขื่อมีแป อ่ะ อีกหนึ่งสายสุดท้ายนะคะ ถ้ายังไม่มีใครเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องนี้นะว่า ตอนนี้นะท่านกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ย บอกว่าประชาธิปัตย์นี่บิดเบือนเรื่องเงินกู้ IMF บอกว่าการคืนเงินหนี้เงินกู้ IMF ถามกลับไปว่าสมัยในชวนนายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีทำอะไรให้ประเทศ หน่อยน่ะ กลับมาพูดบิดเบือนเรื่องหนี้ IMF รู้ก็รู้อยู่ว่าสมัยท่านนายกทักษิณเนี่ยเป็นคนเคลียร์หนี้นะจนกระทั่งการค้าเนี่ย คือเรียกว่า งบประมาณสมดุล นะทรัพย์สินหนี้สินอะไรสมดุลหมดนะคะไม่มีการติดลบไม่มีการ งบประมาณเขย่งนะคะนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึง การดูเทปทอล์กโชว์เรื่องเศรษฐกิจพรรคประชาธิปัตย์ คือทอล์กโชว์เนี่ย โชว์ปากเน่าๆแล้วก็โชว์เรื่องชั่วๆโชว์ที่จะบิดเบือนนะข้อเท็จจริงต่างๆ พรรคประชาธิปัตย์จัดทอล์กโชว์เพราะว่าจากข่าวที่ออกมามีการบิดเบือนข้อมูลเสนอความเท็จหลายๆอย่างเช่นกรณีการคืนเงินกู้กับสถาบันการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 มีการกล่าวว่ารัฐบาลกู้เงินมาคืนให้กับ IMF ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นการกู้เงินมาคืนแต่เป็นการใช้คืนเงินทุนสำรองระหว่างประเทศในการชำระคืนเงินกู้ IMF และจากการเจรจากับ IMF จนเราไม่ต้องเสียค่าปรับ รู้ไหมไอ้กรวกเขาบริหารไม่ใช่ซื่อบื้อให้มาปักปรับจนได้เพราะมึงคืนเขาล่าช้านายกก็ต้องเอาเงินทุนสำรองเนี่ยมาคืนเงินกู้ เหมือนคุณมีเงินฝากดอกเบี้ยต่ำ คุณเอามาจ่ายคืนเงินกู้ซะแล้วหาเงินอื่นๆมาชดเชย ก็เรียกว่ารู้จักบริหารเงินเข้าใจไหมไม่ใช่ซื่อบื้อ นะใช้คืนเงินก็เจรจา IMF เขาก็ไม่ต้องเสียค่าปรับ ก็ การที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยให้ข้อมูลว่าเป็นการคืนไปการกู้เงินมาคืนเนี่ยก็เข้าใจได้สองอย่างคือหนึ่งประชาธิปัตย์ตั้งใจจะบิดเบือนข้อมูล หรือไม่ก็สองนะประชาธิปัตย์ไม่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการบริหารเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไอ้กรวกไม่เข้าใจอะไรเลยและมึงมีไอ้กรไว้ทำไมในเมื่อไอ้กรเนี่ยรู้ดีนักแต่มึงนั่งอมอะไรอยู่ไม่อธิบายให้หัวหน้าพรรคขี้เธอมึงออกมาพูดลักษณะนี้ในขายขี้หน้าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเข้าใจไหมเอาออกมาคืนเงินกู้ เพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยคืนเงินกู้ดอกเบี้ยมันจะได้ลดลงก็ไม่ต้องเสียค่าปรับคุณจ่ายหนี้ช้าคุณเสียค่าปรับเขาเรียกว่าการบริหารเงินทุนการบริหารการเงินรู้จักไหม นะ ให้รู้ไว้ด้วยให้ทำความเข้าใจเรื่องการบริหารเงินทุนสำรองระหว่างประเทศด้วย ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลของเรานะรัฐบาลชุดนี้ที่เข้ามาบริหารประเทศสามารถลดสัดส่วน หนี้สาธารณะลงได้อย่างมีนัยยะสำคัญ เนื่องจากสามารถที่จะจัดการกับภาระที่เกิดขึ้นจากกองทุนฟื้นฟูจำนวน 1.14 ล้านล้านเข้าใจไหมเงินทุนกองทุนฟื้นฟูเนี่ยใครไปเป็นหนี้มาล่ะใครไปเป็นหนี้มาใครทำหนี้คนนั้นก็ต้องเอาหนี้ไปกองไว้ตรงนั้นไม่ใช่ผลักหนี้มาให้รัฐบาล พวกคุณเนี่ยไปทำอะไรมา จำได้ไหมพี่น้องปลส.ก็ไปทำหนี้มา และใครอุ้ม กองทุนฟื้นฟูใช่ไหม และใครแบก รัฐบาลมาแบกโยนขี้มาให้และมันเป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลสมัยนั้นกับธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นต้องโยนกลับไปธนาคารแห่งประเทศไทยไปดูแลกันซะ เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ค้างคาอยู่ในอดีต เข้าใจไว้ด้วยส่วนเงินกู้ 3.5 แสนล้านเพื่อวางระบบบริหารจัดการน้ำกับเงินกู้2ล้านล้านเนี่ย เพื่อพัฒนาระบบการคมนาคมขนส่ง นะอย่างเรียกว่าทันสมัยรถไฟรางคู่ รถไฟความเร็วสูง เป็นโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการตามกฎหมายโดยยังไม่ได้กู้เงินแต่มึงก็บอกว่ากู้เอามาโกงโกงโกง ซึ่งเป็นการ บิดเบือนอย่างมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่มี ก็เงินก็เป็นเงินอนาคตก็จะเป็นการกู้เงินเพื่อสร้างอนาคตด้วย เพราะว่าระยะเวลาการกู้เนี่ยไม่ใช่เอาเงินก้อนมากองและเป็นหนี้ทั้งจำนวน มันจะค่อยๆเบิกปีละงบประมาณ ปีละเท่าไหร่เท่าไหร่7ปีกว่าโครงสร้างพื้นฐานจะเสร็จ ระหว่าง7ปีก็มีบางส่วนที่เสร็จก่อนก็ใช้งานไปก็คืนเงินกู้ได้มีรายได้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการบริหารของรัฐบาลเขาไม่ซื่อบื้อไม่โง่เป็นควายนี่ IMF ก็ไม่สามารถไม่มีปัญญา จะคืนเขา คุณกิติรัตน์ก็เลยบอกว่าผมจะขอพูดว่าประชาธิปัตย์ตอนนี้ ตอนที่คุณอยู่น่ะคุณเป็นรัฐบาลน่ะไม่ว่าจะเป็นสมัยนายกบักหัวชวนหรือนายกอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้ทำอะไรใหม่ขึ้นมาเลยมีแต่การกู้ตามพลก.ไทยเข้มแข็ง4แสนล้านใครไปว่าคุณไทยเข้มแข็งมองไม่เห็นอะไรเลยนะซึ่งมองไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์กับประเทศเลยแล้วยังเอาเรื่องเก่ามาบิดเบือนถือว่าเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจทำลายประเทศชาติ นะคะคุณกิติรัตน์บอกว่าเป็นการทำลายประเทศชาติซึ่งเราก็บอกแล้วว่าคุณทำลายชาติชัดๆคุณไม่เคยสร้างสรรค์นะคะเอาหมดเวลาแล้วนะคะ ไม่มีใครโทรก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีใครที่ยังฟังอยู่นะคะก็ฟังเอเชียอัปเดตเราจะลิงก์สัญญาณช่องเอเชียอัปเดตสำหรับ 107.40 นะคะท่านผู้ฟังก็ขอบคุณทุกเสียงทุกสายซึ่งหลับรอแล้วรอเล่านะคะหลับไป ก็โทรเข้าได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะวันนี้สายเข้าก็ไม่กี่สายนะคะไม่เหมือนเมื่อวานร้อนฉ่าเลยเมื่อวานนี้นะคะก็เตรียมตัวเตรียมร่างกายให้แข็งแรงเตรียมพร้อมนะคะพวกเรา นะจะต้องต่อสู้กับอำนาจเถื่อนกันต่อไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีขอบคุณพี่น้องทางสมุทรปราการพี่น้อง นนทบุรีนะคะสามวา อัปเดตนะคะแถวโน้นนะคะก็ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณน้อง 90.25 ที่ลิงก์สัญญาณนะคะขอบคุณมากราตรีสวัสดิ์นะคะนอนหลับฝันดีแล้วก็ฟังเอเชียอัปเดตต่ออ้าว สวัสดีค่ะกำลังจะจบพอดีเลย
สวัสดีครับคุณตี
สวัสดี ค่ะ จากไหนจ๊ะ
ยังไงไม่รัฐธรรมนูญน่ะ
ค่ะ
มันต้องแก้ไขนะครับ
ค่ะต้องแก้
มาตรา309รัฐธรรมนูญปี 50เนี่ยต้องแก้ ไม่มีอะไรเป็นอย่างอื่นไม่ว่าอะไรมันจะเกิดไม่ว่าจะล้มตายมันเพียงใดก็ต้องแก้
อืม
มันไม่มีอะไรอะเพราะว่ากฎหมายมันไม่ยุติธรรมอ่ะ
ค่ะ
มันจะมาปกครองได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องแก้อย่างเดียวอ่ะ
อืม
ข้อแล้วใครอ่ะมันมาขัดขวางได้ยังไงแล้วมันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าใครไม่ยอมรับได้อ่ะ
รับไม่ได้ไง
แต่ที่มาของเขามันก็คุณมาเขารู้อยู่แล้วคุณอ่ะ ยึดอำนาจเขามาแล้วก็คุณเขียนขึ้นมา
ค่ะ
ถ้ามันเขียนแบบเป็นธรรมอ่ะเขียนเพื่อประชาชนก็ยอมรับว่าโอเคอ่ะ อันนี้มันเขียนนั่นดูอยู่แล้วว่า ไปทำอะไรไม่ว่าในอดีตใน อนาคตปัจจุบันกระทำความผิด ไปฆ่าคนตายก็ไม่ผิด ที่ อำนาจรัฐก็ไม่ผิด อย่างนี้นะมันเพื่อทักษิณหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
มันทักษิณไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรตรงไหนเลยสักอย่างหน่อยเลย เมื่อไอ้คนที่จะทำการรัฐประหารนั่นไอ้ตัวมึงนั่นแหละ
อืม
ใช่ไหมคนติ๋มใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็พวกเขาเองนั่นแหละไอ้พวกที่มันเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมานั่นแหละ และองค์กรอิสระทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ค่ะเอื้อกันหมด
จะต้องแก้ ต้องลบต้องลบต้อง
โละโละ
ลบทิ้งหมดเลยมันต้องเอาไว้ให้มันเป็นเสี้ยนหนามหรอก
ค่ะ
แล้วใครจะทำก็มวลไปมวลมหาประชาชนนะที่ฟังอยู่ตอนเนี้ย
ค่ะ
คนที่ฟังอยู่นี้ตอนนี้ทุกๆคนออกกันมาไม่ใช่ว่าจะไปให้คนใดคนหนึ่งมันรวมพลังกันมาออกมาแล้วบอกว่า ประชาชนทั้งหมดเนี่ยต้องการ
ค่ะ
เอารัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกไปปี 50เนี่ยไม่ต้องการ
อืม
ออกไปซะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่พร้อมเพรียงกันเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะมีพลังเท่าไหร่
ค่ะ
มันอยู่ที่ประชาชนด้วยนะ แล้วเดี๋ยวจะพูดแล้วก็ไม่ยอมทำไม่ออกไปที่หนึ่งนี่จะออกกันไปเท่าไหร่ล่ะ
ถูก ค่ะ
มองไอ้วันนี้จะเป็นการพิสูจน์นะคนที่ฟังสถานีวิทยุกวปเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่ากวปหรือว่านปชอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นคนเสื้อแดงเนี่ยคุณก็คือคนหัวใจเดียวกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
คือคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรม
อืม
ถูกกดขี่ข่มเหงกันทั้งนั้นแหละไม่ว่านปชหรือกวปมันก็คือแยกตัวกันมาแล้วคุณจะไปแบ่งแยกกันเลยคือสิ่งที่ถูกต้องก็คือ
ค่ะ
คุณได้รับความไม่เป็นธรรม
อืม
ก็เหมือนกับผมนั่นแหละคุณกับผมก็เหมือนกันแหละ
ค่ะ
คือได้รับความไม่เป็นธรรมอ่ะ เราวันที่หนึ่งเราไปบอกให้รัฐบาลว่า เราต้องการ ให้รัฐบาลผ่านวาระสามเพื่อแก้ไข
ค่ะ
รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
หรือ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อ่า
แก้ล้มล้างไปเลยฉบับไอ้มาตรา309อะไรที่มันไม่ถูกให้รัฐบาลดำเนินการไปไม่ต้องไปกลัว
อืม
รัฐบาลไม่กลัวอะไร กลัวอะไรกลัวทำไมไม่ต้องไปกลัวทำไมเมื่อในคุณนะก็เพราะว่าคุณนะ พร้อมที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วคุณจะไปกลัวทำไม
อืม
กลัวทำไมอะไรเกิดก็ให้มันเกิดมันอะไรมันจะมาฆ่าเหรอเราจะทำให้สิ่งที่ถูกต้องคุณจะไปกลัวทำไม
ใช่
ใช่ไหมผมขอเน้นว่ากลัวทำไมไม่ต้องไปกลัว
ใช่ ค่ะ ต้องถาม
ประชาชนเขายังไม่กลัวเลย
ค่ะ
ตายเขายังไม่กลัวเลย ออกไปเนี่ยประชาชนน่ะ ตายเขายังไม่กลัวเลยไม่นักการเมืองคนไหนที่ตายมั้งไหมถูกยิงถูกปืนยิงตายไหมไม่มี ใช่ไหม
ใช่
มีแต่ประชาชนถ้าถูกยิงตายเขายังกล้าที่ออกไปยิงให้ถูกยิงตายเลยเขายังไม่กลัวเลย
ค่ะ
แล้วคุณเป็นนักการเมืองเขาจะต้องกล้ากว่าพี่น้องประชาชนอีก เป็นร้อยเท่าอ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้นำอ่ะว่าคุณจะต้องนำอ่ะนำคนเป็นผู้นำเนี่ยต้องกล้าหาญอ่ะ
ค่ะ
คนที่เป็นสสสวไอ้พวกเนี้ยคุณน่ะต้อง เอาให้มัน เป็นผู้นำอ่ะ
ให้มัน จ้ะจ้ะเดี๋ยวเอาอย่างนี้วันที่16นี้เราจะเจอกันไหมเนี่ย
นะ ผมไปครับผมไป
ไปนะแล้ววัน
ครับผม
11 12ไปไหม
ผมอยู่สมุทรปราการนะครับผมสมุทรปราการผมเข้าไปที่สมุทรปราการเนี่ยวันที่26นะครับผม
เออ โอเค แล้วก็วันที่ 13เนี่ยลาดกระบังนะ
ครับ
เวทีกวป
ครับ
บอกกันทั่วๆไปด้วยนะอย่าลืม
ครับผมก็ฟังอยู่ทุกเวลานะครับสถานีวิทยุของเราฟังวิสถานีวิทยุอื่นก็คลื่นอื่นก็ฟังไม่ได้อารมณ์เหมือนกับไอ้ของเราหรอกมันคน
ค่ะ
มันมีความทุกข์อ่ะทุกข์ใจอ่ะ
ค่ะ
อยากจะรับฟังข่าวสารของพวกเราอะแหละ
มาฟัง
คลื่นอื่น
ฟัง
ฟังไม่ได้เลย
ฟังตอนนี้ฟังอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ฟังได้แต่ของเรา <laughs> ฟังแต่ของเราแล้วคนนี้
ฟังไม่ได้เลยฟั งได้ไม่เกิน3 นาทีแล้วก็หมุนหา อะไรครับมันไม่เหมือนของเราอะนะ
ใช่ไม่เหมือนกับ
พูดกันอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยคือว่ากวปเราเนี่ยถ้าเหมือนนักรบในอดีตนะครับผมขอเปรียบเทียบว่า
ค่ะ
เป็นนักรบผู้กล้าหาญเนี่ยเข้าไปประชิดค่ายแล้วก็ท้าเลยฮะท้ารบเลยอย่างเรากวปในมันท้ารบอยู่หน้าค่ายเลยชี้หน้าเลย
เออ ใช่มึงจะเอาไงว่ามามึงจะเอาไง
เอานำกำลัง เอานึงเอาไปนำกำลังพลไปอยู่หน้าค่ายแล้วก็ร้องท้ากันเลยบอกว่ามึงอ่ะไอ้ศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระไอ้พวก
<laughs> ออกมา
ไอ้ชาติชั่วทั้งหลายมึงออกมาพูดกับกูเลยกูไม่กลัวมึง
เออ
ออกมาท้ากันเลยอย่างเงี้ยผมชอบอย่างเงี้ยคือว่ามันถึงจะถูกไม่ใช่ว่าเอากองคนแล้วไป ยกคนแล้วไปอ้อมค่ายเอา ฮะ
เปลือง
ยกอะไรนั่นล่ะ
เขาเรียกว่าเสียกำลัง
เสียกำลังคนอ้อมค่ายเป็นปีเป็นเดือนก็ไม่ลบสักทีอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้เลยเรื่องประชาชนก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ประชาชนเหนื่อย
เหนื่อยที่อ้อมไปอ้อมมาไม่ยอมไปท้ารบกันสักทีอย่างเงี้ยโอ้ท้าเลยคุณติ๋ม
ค่ะ
แบบนี้ถูกต้องแล้วแหละพี่น้องประชาชนที่เป็นนักรบเนี่ยนักรบผู้กล้าหาญเนี่ยออกมาลบอะไรถ้าหากว่าเนี่ยถ้าคุณชอบรบนะ
ค่ะ อืม
แต่คุณถ้าไม่ชอบรบคุณชอบเดินก็คุณก็เดินไปเถอะเดินไปอ้อมอ้อมค่ายอะไรมันคุณไม่ต้องไปท้ารบเขา
ค่ะ
ถ้าคุณกลัวคุณก็จะไม่ต้องไปรบ
ใช่
แต่ถ้าคุณแน่นอนนะคุณใจสิงห์นะคุณก็มากับผมเนี่ยมากับกวปเนี่ยมาท้ารบอะไรท้ารบกับไอ้ประชาธิปัตย์เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ท้ารบไปแม่มันเลย
อืม
ถ้ารบว่ามึงอ่ะเขียนกฎหมายมาเนี่ยมึงเป็นธรรมหรือเปล่ากูไม่ใช่ควายนะเว้ยกูรู้นะว่ามึงเขียนกฎหมายผิดนะ
เออ
ถ้าเป็นธรรมกูรู้นะ
เออ
อะไรเป็นอะไรกูก็รู้นะมึงไม่ต้องเอามาพูดหรอก มีแต่อย่างเนี้ยกูรอว่ากูจะบ้าวันไหนวันไหนแล้วกูจะระเบิดไปขว้างมึงไอ้เหี้ยพวกเนี้ย ฮะ กูว่ามึงมีอารมณ์คนเหมือนกันนะเว้ย
ชักเหนื่อยแล้วนะเว้ย
มันทนไม่ได้นะ
เออ
มันจะไปบิดเบี้ยวกันมาบิดเบี้ยวกันไปนี่เดี๋ยวเจอระเบิดแม่มันไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
อืม
เอาแค่นี้คนติ๋ม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็คือว่านักต่อสู้นะคะคือเราไปวันที่1เนี่ยงานใหญ่ของเราข้างหน้าคือวันที่26เนี่ยเป็นการระดมนะคะระดม พี่น้องเราว่าช่วยเหลือกันนะคะว่าตั้งสถานีให้จบ อย่างน้อยๆ 4-5 วันเนี่ยก่อนที่จะขับเคลื่อนไป ที่หน้ารัฐสภาเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยจะต้องเรียบร้อยหมด นะคะเสาเสาเครื่องต้องจบแล้ว นะคะ แล้วก็พี่น้องชาวนาพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากการ อุบาทของพรรคประชาธิปัตย์ที่รัฐบาลจะต้องรีบออกรับลูกนะคะแก้ไขนะแก้ไขเพื่อพี่น้องประชาชนไม่ใช่แก้ไขแก้ตัวหรือแก้อะไรคุณจะต้องเดินหน้าที่คุณรับปากกับประชาชนเอาไว้ และชาวนาเนี่ยขณะนี้เนี่ยชาวนาเนี่ยคือส่วนสำคัญอย่างยิ่งในประเด็นปัญหาที่รัฐบาลกำลังเผชิญอยู่ แต่คุณชาวนาเนี่ยจะต้องช่วยเหลือรัฐบาลชาวนาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ยอมรับกรรม เมื่อข้าวราคาถูกก็ยอมรับ นะ 6,000 รัฐบาลอภิสิทธิ์ให้ก็ยอมรับ ไม่ออกมาโต้ตอบไม่อะไรเลย และชาวนาก็จะเป็นอาชีพที่แบบว่าถูกกดขี่มาตั้งแต่บรรพบุรุษ แต่พอรัฐบาลนี้มองเห็นความสำคัญของชาวนา ออกมาประกาศว่าจะช่วยเหลือชาวนาและเกษตรกรที่ไม่เคยได้ลืมตาอ้าปาก นะคะเมื่อรัฐบาลประกาศข้าวเกวียนละ 15,000 ถึง 20,000 ชาวนาดีใจเหมือนได้แก้ว เราก็ดีใจที่ชาวนาเพื่อนร่วมโลกของเราพี่น้องชาวนารากหญ้า ก็ได้มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปาก แต่พอเสร็จแล้ว มีฝ่ายหนึ่งก็มาโจมตีเอาปืนเหมือนกับว่าเอาไม้มาจี้เอาเหล็กมาทิ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้รัฐบาลเราจะล้มเพราะเรื่องข้าว แต่ชาวนาท่านใดล่ะที่โผล่ออกมาช่วยรัฐบาลปกป้องบ้าง ชาวนาจะต้องรู้สึกนะคะตอนนี้ว่ารัฐบาลกำลังจะโดน แล้วต่อไปเนี่ยคุณก็จะถ้ารัฐบาลโดนจริงๆคุณก็จะเหลือเกวียนละ 6,000 ถึง 9,000 คุณจะไม่มีโอกาสลืมตาอ้าปากเพราะนายทุนมันคือฝั่งประชาธิปัตย์ฝั่งอำมาตย์นู่น นะ นายกพยายามช่วยเราแล้วชาวนาท่านจะเอามือซุกกระเป๋า เดินเข้านาไม่สนใจใยดีกับรัฐบาลเลยเป็นไปได้ไหม คุณจะต้องออกมาวันที่1นะคะ ขอร้องเถอะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ย ปกป้องชาวนาช่วยเหลือชาวนาแต่ละชาวนาเนี่ย ต้องช่วยรัฐบาลเหมือนกัน ช่วยกันนะคะออกมาเยอะๆเป็นพลังที่มหาศาลไม่ใช่ว่าต้องการอะไรนะแต่มากันนิดหนึ่งรัฐบาลก็จะถามว่ามีแค่นี้เหรอที่มากัน นะที่สภาที่หน้าทำเนียบ หน้ารัฐสภา นะคะราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะคะขอบคุณทุกเสียงทุกสายและสายสุดท้ายด้วยนะคะขอบคุณพี่อ๋อยขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ให้ความคิดเห็น ฟังเอเชียอัปเดตต่อเลยค่ะสวัสดีค่ะ